กลับมาเจอกันอีกครั้งครับกับเอ่อ
หรือเปล่า
Vanguard Premium Tournament กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะเป็นการเจอกันระหว่าง clan Royal Paladin ครับสาย Sanctuary Guard Dragon ครับ กับเล่นกับจิโร่ไนท์แล้วก็ unit สุดเก่งของครับคริสตัลลัสเตอร์ครับ เจอกับ clan อะไรครับผม
สไปบาร์เล่นหาฮิวแล้วก็สไปให้ได้จีวีครับ
สาย จี บี แปด ครับอ่ะมาดูกันเลยครับว่า gameplay จะเป็นไงครับผม สับกล่องตัดครึ่งกล่องนะครับผม
ครับผม
ครับ อีกสักรอบเพื่อความมือดี หรือเปล่า <laughs> จั่วการ์ดห้าใบครับ
จุดห้าร้อยครับผม
อืม เวนเวนกรรมตามสนอง อ่า เปลี่ยนสี่ใบครับผม
เปลี่ยนไปครับผม
คุณมาพอเปลี่ยนกี่ใบนะ
สองใบครับสองใบ
โอเค โอเค โอเคครับ อ่าสลับกองครับ อ่า เอาเป็นคู่คีย์ครับผม
แม็กรู้สึกเหมือนภาพจำเอาขี้ครับผม
อืม ครับจำ อืมปึ๊บ อ่า ได้เจ็ดครับผม โอเคครับ เริ่มกันเลย
ถ้าจบครับ
อืม
ไป เกิด
ครับจำ ยังไง
บินครับผม สองใบ
โอเค โอเคครับ
เอ่อเดี๋ยวนะ ได้แค่ใบเดียวครับโทษที
อืม โอเค โอเค โอเค
ได้แค่ใบเดียวได้แค่ใบเดียว อืมพออะไรก็น่าจะรู้ดี
อืม ผ่านเลยปะ
ครับผม
โอเคครับ อ่า เข้าเทนเจอครับผม ride เป็นเบียซาครับ เทคไปเริ่มเจอหนึ่งครับ เริ่มหลังครับ ได้ควิชิวทิเก็ตครับ แล้วก็เทคเมื่อลงวันครับ อ่า เปิดเจ็ดหาตัวไลท์ไลน์เกตสองหรือแฟงการ์ดก็ได้หนึ่งใบขึ้นมือครับ เจ็ดใบ เจอสักใบเด้อ โอเคครับ Sanctuary Guard Dragon ขึ้นมือครับสำหรับกล่อง battle เหรอครับ แปดพัน vanguard ครับ
ไปครับผมเชิญเลย
ได้เช็คครับผม คีย์ครับสอง damage ครับพลังให้ van เลยสอง dam
อาร์ติเกอร์ครับผมจุดหนึ่งพลังวัน
ผ่าน turn ครับผม
เรื่องสองครับผม อืม ไฟครับผม เทคเพิ่มสนามผมคาราบาโซบาน เปิดตับเกตของแวน ท็อปสองคอหนึ่งใบครับผม ที่เหลือเข้าใต้กล่อง ใช่หรือไม่
อืมใช่
เทคของตัวเลือกของผมคาราบาหนึ่งครับผมรีไทายตัวเอง ส่วนเกรดหนึ่งและต่ำกว่าจะ
อืม โอเคครับ
ขอครับผม เทคครับผมสร้างเกียร์สามลงใบจากมือ ค้นหาจากกล่องครับผมที่ชื่อโนวา
อืมโอเคครับ
ไลซิ่ง แสดงครับผม มานำขึ้นมือ ชนะที่มือหนึ่งใบครับผมถึงเลย
โอเค
ไร้ค่ามากครับผมสำหรับตอนนี้ ขอครับผมเทคครับผมเก็บการ์ดหนึ่งใบจากกองที่ไม่ใช่เอ้ยจากกล่องครับผมที่ไม่ใช่เกรดหนึ่ง อ่า ปัดห้าพันครับผม ขอทำไมเอ่ย
โอเค
เจ็ดครับผม
เข้าเลยครับไม่กัด
เช็คเช็คครับผมรอที่เกอร์ผมเชิญหนึ่งพลังแหวน
หนึ่ง damage ครับ เป็นเกรดหนึ่งครับ
ผ่านครับผม
stand จั่วครับ อะไรเป็นวิงสตันครับเกรดสอง เมื่อลง van rear ครับบัตหนึ่ง ตัวครับได้เจ็ดใบครับ คอเกรดหนึ่งไม่เกินหนึ่งใบลงมาได้ครับที่เหลือเข้ากองสลับ เฮกตันลงข้างครับแล้วก็สับกอง คอเป็นเบลซาข้างหลัง อ่ะ battle phase ครับ
ครับผม
ตีอยู่ที่หมื่นแปดครับตีใส่ vanguard
อ่า ปล่อยครับผมเชิญเลย
ได้เช็คครับเป็นเกรดสองหนึ่ง damage ครับ
ถ้าเป็นเช็คครับผมเป็นเกรดสอง
ผ่าน turn แล้วครับ
ถ้าเป็นจั่วครับผม อืม ไลฟ์ผมอัจฉริยะเขาครับแฟชิ่งแล้วว่า เออเสกของเทคของแซงทัวร์ต้องเคาน์เตอร์บาร์นะครับ
เอของ van เหรอครับ
ครับผมเทคของแซงทัวร์แซงทัวริกะ
อ่าใช่ counter blast ครับแต่ว่าไอตัวนี้เมื่อเมื่อเริ่ม battle มันหงายได้หงายให้อยู่แล้ว
โอเค ไม่มีประโยชน์ เอาเหมือนแล้วครับผม
สองหมื่น van อืม ปล่อยครับ
ทวินไดเช็คครับผม
ปล่อยเลย
ดอทเหลืองพลังแวน
อืม
เช็คครับเกมหนึ่งครับผม
หนึ่งได้ครับ เกตหนึ่งครับ แปดห้าสาม
ผ่านครับผม
สแตนจัว รอปึ๊บ อ่ะไลครับ Sanctuary Guard Dragon ได้รับฟอร์สหนึ่งมาได้เป็นฟอร์สวันให้ ข้างขวาครับ stride phase ครับ อืม อ่ะทิ้งฟรีครับเจ็ดบวกสาม สไตล์เป็น คริสตัลลัตเตอร์ แล้วก็กดเทคเลย หงายจีโซนหนึ่งมา ก็เทคความสามารถของ Sanctuary Guard ที่เป็นฐาน แวนดี้ฝ่ายเป็นเกรดสามแล้วมียูนิตเกรดหนึ่งอยู่ที่พื้นฐานกลายเป็นสอง คอวินสตัน บัตหนึ่ง ดูครับได้เจ็ดใบครับ พอเกรดหนึ่งไม่เกินหนึ่งใบลงมาครับที่เหลือสลับกองเข้ากองสลับ ออกกระตัน สับกอง คนนี้เป็นคอนติเนียบอกว่ายืนช่องเรียนะ ถ้าแวนติดชื่อ Sanctuary Guard บอกว่าบวกห้าพันตามยูนิตเกรดหนึ่งบนสนาม อันนี้บวกไปหมื่นห้า อืม เกรดหนึ่ง พอเป็นเกรดสองครับเป็นขวา มือเหลืออยู่หกใบครับลงควิกชิล battle phase เลยครับผม
ครับผม
อ่ะตีครับเอ้ยไม่ไม่บูทโทษทีอ่า van ตีครับเทคเบลซาร์ ชีครับจิ้ม van บวกหมื่นแล้วก็ถ้า dam หงายหนึ่งใบต่ำกว่าเขาจะชาร์จ อ่าสามหมื่นแปดสองสามไดสองทีครับผม
ครับผม สามหมื่นแปด เอ๊ะ
สามไดสองที
เรียงการ์ดครับผม
โอเค คงไม่มีอะไรอย่างโอเวอร์อย่างเงี้ย โอเค
เก็บสามใบครับผม ชื่อปัดหมื่นครับ
เฮ้ยอันนี้ซิลบอร์ด
เป็น สามสิบแปด
สามแปดอันนี้ชนอยู่ตีสามแปด
อืม ก็โอเวอร์เข้าครับ
อืมโอเคครับอ่า triple drive check ครับผม first ครับ second ครับ แต่ครับไม่มีครับหนึ่งของสาม จบ battle ครับ rest เก็บหนึ่งสามใบครับที่อยู่แถวหลัง stand van ครับอันนี้จะจบ battle อ่ะแล้วก็แถวหน้าปัดเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นครับ อ่ะแล้วก็ติดของออกตาสองตัวครับเมื่อจบ battle ที่ van ตีครับ stand ครับ อ่ะ van ตีครับ สามหมื่นแปดสามไดสองคีย์เหมือนเดิม
สามหมื่นแปดสามร้อยสองขีด ที จีครับผม ทิ้งดอทิกเกอร์
โอเค triple drive ครับ ไม่มีครับ ไม่มีครับ heal trigger ครับ heal ไม่ได้ อืม พลังให้ข้างเกียร์สองแล้วกัน โอเคครับ อ่ะ อันนี้ตีก่อนครับ เทคมาตีครับ คิดก่อน เอาเกรดสองหรือต่ำกว่าหนึ่งใบเข้า soul และจั่วได้ อืม ครับ อ่า ใช้เทคครับ เอาเกรดหนึ่งเข้า soul ครับ จั่วคืนหนึ่งใบครับ ตีอยู่ที่ สามหมื่นแปดครับผม
Generation Card ครับผม
เอ้ยเอ้ยสี่สี่หมื่นแปดสี่หมื่นแปดโทษที มันตัดแถวหน้าหมื่นโทษทีโทษที
ไงเจสันหนึ่งใบครับผมแฟนปัดหมื่นครับผม Generation Card ครับผมไอของฮิวครับผมบายฮิวคัตเตอร์ชาร์จหนึ่ง
อืม
ส่วนลงไปครับผมเชียวปัดหมื่น
อืม
ครับผม
ได้อยู่แล้ว อืม
พี ไอ จี ครับ เชียวปัดอีกหมื่นครับผมเป็นเจ็ดหมื่นห้า เจ็ดหมื่นห้าเป็นแปดหมื่นแปดครับผม
โอเคครับ อ่ะตีแล้วครับหนึ่ง damage อ่าสามหมื่นห้าสี่หมื่น สี่หมื่นสามครับ หนึ่ง dam
ดาเมจเช็คครับผม เกรดสามครับผม
อืมต่อไปเอาผ่าน turn เลยครับ
โอเค เป็นจั่วครับผม ไลท์ครับผม เชียร์พระประธานไลซิ่งโนวา วัน อืม ถูให้ข้างนี้ครับผม
โอเค
จากนั้นสไตล์ครับผม จี บี เอ
โอเค
ที่สองงานเจ็ดไป
อืม โอเคครับ
ต่อ เข้า
อืม โอเค เยอะจริงนะ
มือเหลืออยู่ที่ สองใบ
ตอนนี้สองอืม
ครับผมสองอยู่ โจมตีครับผมเทคของแหวนปัดหนึ่งหมื่น เป็นสี่หมื่นจริงครับผม
อ๋ออันนี้ไม่ได้กดเทคอะไรเพิ่มนะโอเค
ไม่มีในโซ
สี่หมื่นรับเลยครับสอง damage ไม่มีครับเกียร์สองไม่มีครับเกียร์สามต่อเลย
เกียร์เข้าโซครับผมใส่การ์ดหนึ่งใบจากกองลงมา
อืม
คนเดิมนะครับ
โอเคครับ
โจมตีครับผมเทคครับผมต่อโซติดชื่อเหมือนตัวเองจบการ์ดหนึ่งใบครับผมปัดหนึ่งหมื่นเป็นห้าหมื่นสองคีย์ครับผม
อ่าเท่าไหร่นะขออีกที
ห้าหมื่นสองคีย์ครับผม
ฮะ
ห้าหมื่นครับ
อืมอ่ากายก่อนกายก่อนอ่าทิ้งฮิวครับปาจิกะใช้เป็นคนนี้ครับเมื่อเข้าช่องการ์ดครับเป็น continue ครับถ้ามีเกียร์สองสองใบมากกว่าชิวบวกหมื่นสามแปดครับอืมขออีกหมื่นห้าให้เป็นคีทิงสไตล์ครับห้าหมื่นสาม
ตีเสร็จครับผมตัวเองกับมือหนึ่งเข้าโซครับผมเสิร์ชหนึ่งใบจากกองลงมาตีเป็นบาร์เรลครับผม
อืม
ตีครับผมโซบาตัวเองจดหนึ่งใบปัดหนึ่งหมื่นครับผมห้าหมื่นสองคีย์ครับผม
อืมทิ้งฮิววันเซนกะอ่ะเป็นน้องหมาดีวายบากันหงายจีการหนึ่งไว้ชิวบวกเพิ่มหนึ่งหมื่นอ่ะถ้ามีเรียกาศอยู่ชิวบวกเพิ่มหนึ่งหมื่นเป็นสามหมื่นแปดแล้วก็
ไปอีกหนึ่งหมื่นห้าครับผม
ให้เป็นควิกชิวครับ
โอเค
อืม
นี่เสร็จครับผมมือกับเข้าโซเติมหนึ่งใบจาก
โอเค
เร็วแหม่สุดยอดเลยเหลือครบทุกใบ
อืมอันนี้ไม่น่ารอด
ห้าหมื่นสองคีย์ครับผมโซบัสตัวเองจวด
ห้าหมื่นสองขีดช็อตนี้เหรอ อ่ะกาครับ สองหมื่นสามสามหมื่นสาม สี่หมื่นสาม ห้าหมื่นสาม
เดี๋ยวผมตีเสร็จครับผม เข้าโซ่ เสิร์ชหนึ่งไปจากกองครับผม อืม เป็นสเปซครับผม
เหมือนคิดถูกที่เมื่อกี้เก็บไปที่เก็บไป โอเค
เทครับผมเทครับผมตอบหนึ่งใบ เมื่อตีเสร็จผมสี่หมื่นสองคีย์ครับผม
อ่ะ สี่หมื่น อืม พอว่ะ ครับอ๋อไม่พอละอ่ะโอเคครับอ่ะอันนี้ผมรับเลยสองแล้วมี สองได้แล้ว อืมไม่มีความโม้เลยรอบนี้ damage สุดท้ายครับดอโอเคครับตาย มือ normal ล้วนเลย